พูดคุยกับอาจารย์เจตหน่อย รองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกนะครับ อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับอาจารย์เจตครับ
สวัสดีครับพัฒพงศ์รัชพลครับ
ครับนะฮะจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดประเภทห้านะฮะ
อืม
มีศัพท์ใหม่ขึ้นมา soft drug อาจารย์
ฮะ คือฟังดูนะอาจารย์มันเหมือนกับว่าเอ่อแนวคิดเขาไม่ได้เหมือนว่ากลับไปเป็นยาเสพติดแบบเอ่อในในความเข้าใจของเรา
อืม
มันเขาจะไปอยู่ประเภทห้าประเภทหกนะคือเป็นยาเสพติดคล้ายๆบุหรี่อะไรแบบเนี้ยอ่า
อ่า อ่าอ่าอ่าใช้ได้แบบมีเงื่อนไขอะไร
คือ
อ่าอ่าอ่า
เงี้ย
ต้องเรียนแบบนี้ครับว่า ทุกวันนี้มันติด
อืม
มันติดไออ่อนละมุนมันติดไอ soft soft soft
อ่าก็เลยกลายเป็น
คือ
soft drug
เรามักเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่เวลาผมผมไปบรรยายเนี่ยนะ
อ่า
ผมก็บอกนิสิตนักศึกษา บอกว่าเออผมก็เห็นใจพวกท่านนะ
ครับ
วันดีคืนดีเมื่อก่อนเนี้ย เวลาคุยกันเขาจะบอกว่าการทำอะไรสักอย่างเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง ทุกวันนี้ต้องมา pain point pain point pain point คุณคืออะไรถูกไหม
<laughs> เออเออ
อ่าอ่า
อ่ะแล้วเมื่อสมัยก่อนนู้นนะเวลาจะทำอะไรต้องมี
เออ ครับ
pilot project
อ่
ก็คือต้องมี
อืม
า
โครงการนำร่องถูกไหม
แล้วเชยต้องทีนี้ต้องเป็น sandbox
อ่า
เออเดี๋ยวนี้ต้องเป็น sandbox เป็นอะไรเงี้ยคือคือศัพท์พวกนี้มันมาตลอดแล้วมัน ไม่เคยจะทำให้อะไรมันนิ่ง
อืม
แล้วคุยกันจริงๆจังๆให้มันตกผลึก
ปรับปรับครมต้องดู เค พี ไอแต่
อ่า
เอออะไรแบบนั้น
คนโดนปรับก็ดู เค พี ไอ ดีนี่หว่า
เออ อะไรแบบนั้นอ่ะ
อ่า
โดนปรับซะงั้น
ทีนี้ทีนี้ไอ้ soft นั้น soft นี้เนี่ย
ครับ
เอาไว้ทางหนึ่ง soft drug soft drug อะไรเนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะพอบอกว่า soft drug เนี่ยนะ แล้ว พาราเซตามอลเนี่ย
อืม
ใช่ soft drug ป่ะ
อื
อืม
ม
แล้ว ไอ้พูดถ้าเกิดเราวันนี้เราพูดเรื่องกัญชาเนาะขยับไปอย่างเรื่องไอ้
ครับ
เออเขาพูดเรื่องข้าวเนี่ยนะ
อืม
ไม่ต้องกินโลโมติลเฮ้ยโลโมติลนี่มันเลิกขายกันไปเกือบจะทั่วโลกแล้ว
โอ
อืม
มัน
้
อืม
ต้องแก่จริงๆพูดโลโมติลเนี่ยเด็กเขาไม่เข้าใจหรอกโลโมติลคืออะไรในโลกนี้ไม่ใช่ในแค่
อืม อืมอืม อืม
อืม
ในประเทศไทยนะในโลกนี้เลยนะ
ทั้งโลกเขา
อืม
โลโมติลนี่หาซื้อยากมากเลยนะ
เลิก ครับ
ที่โลโมติลนี่รู้สึกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แก้ท้องเสีย
โน้ตโน้ตพูดไม่ใช่เหรอโน้ตอ่า
ใช่ใช่ นะฮะแก้ท้องเสียใช่ไหมอาจารย์
เออนั่นน่ะ ก็ผมถึงได้บอกว่าโลโมติลอิโมเดียมอะไรพวกนี้นะ
อืม
ครับ
มันโอเคเล่นตลกกันได้แต่อย่ามาพูดกันเป็นจริงจัง
อืม
ถูกไหม
อืมอืม
ทีนี้พอเรากลับมาที่กัญชาเนี่ย ผมว่าทั้งสองท่านจำได้เราเคยคุยกัน
อืมอืม
อืม
ที่ผมบอกว่า ในโลกอยู่ดีๆจะเอาสิ่งมีอันตราย
ครับ
ไปทำสิ่งที่เรียกว่า legalize
อืม
คือทำให้มันไม่ผิดกฎหมายเลยเนี่ย
อืม
เขาไม่ทำกัน
อืม
และเขาใครก็แล้วแต่ที่ทำจะเกิดปัญหาแน่นอน
อืม
อืม
เราเคยพูดกันละ สิ่งที่เขาต้องทำมันคือ deregulate ก็คือค่อยๆปลด
อืม
สิ่งที่เป็นข้อกำหนด
อืม
ข้อห้ามเช่นสมมุติอะไรเดิมไม่ให้ใช้อะไรเลยกัญชา
อืมอืม
ต่อมาบอกว่าใช้ทางการแพทย์ได้ใช้ในงานวิจัยได้
อืม
ใช้ในทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
เอาล่ะใช้ในทางนันทนาการสันทนาการได้แต่มีข้อกำหนดว่าร้านรวงต้องขออนุญาต
อืม
อืม
ต้องดำเนินการในลักษณะไหนจะมีกัญชารูปแบบใดต้องแจ้ง
อืม
ครับ
นะครับต้องระบุ ขายวันหนึ่งได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือมันจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ ไม่มีอะไรในโลกหรอกครับ
อืม
ที่มนุษย์เราอยู่ด้วยกันแม้กระทั่งสัตว์ในป่าอยู่ด้วยกัน จะเสรีจริงๆไม่มีทาง
อืม
อืมอืม
สัตว์ในป่าอยู่ด้วยกันก็ไม่เสรีจริงๆสัตว์ที่มันเป็นสัตว์กินเนื้อมันก็ต้องเลือกที่อยู่ของมัน
อืม
สัตว์ที่มันเป็นสัตว์กินพืชก็ต้องเลือกที่อยู่ของมัน
อืม
สัตว์กินเนื้อถ้าเกิดมันข้ามไปอยู่ในที่ที่มีสัตว์กินพืชเยอะๆเขาก็เหยียบเอาตายเหมือนกัน
อืม
สัตว์กินเนื้อนะครับเวลาที่มันอยู่เจอกันมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะ กัดกัน
อืม
สัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่มันอาจจะอยู่ในที่พื้นที่กว้างหน่อยสัตว์กินเนื้อขนาดเล็กอาจจะอยู่บนต้นไม้บนอะไรเงี้ย
อืม
นั่นแปลว่าแม้กระทั่งในป่าเสรีที่แท้จริงมันไม่มี
อืม
ต้องขอโทษท่านนักเสรีภาพท่านนักสิทธิมนุษยชนหรือเสรีชนสุดโต่งอะไรทั้งหลายนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านมีเสรีแบบนั้นจริงๆท่านไปซื้อเกาะอยู่ท่านจะมีเสรีแบบนั้นจริงๆเลย
อืม
อื
นะ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอยู่ร่วมกัน มันต้องคิดอย่างนี้เลยครับ สิ่งที่ยิ่งมีพิษภัยมากเดี๋ยวประโยชน์เราวางไว้ก่อนนะ ยิ่งต้องมีการควบคุมเยอะ
อืม
แล้วอย่างคุณรัชพลพูดถึงเรื่องว่าบุหรี่เนี่ยนะครับ
อืม
บุหรี่เนี่ยไม่ใช่เสรีนะ
อืม
บุหรี่เนี่ยยิ่งถูกจำกัดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน
อืม
ครับ
ถ้าจำกันได้คนมีอายุมากหน่อยจะจำได้ว่าเมื่อสมัยก่อนขึ้นเครื่องบินเนี่ยสูบบุหรี่ได้
อืม
อ่า
ใช่โรงภาพยนตร์นี่สูบบุหรี่ได้
อ่า อ่าโรงภาพยนตร์สูบบุหรี่ได้ร้านอาหารสูบบุหรี่ได้
รถเมล์ผมทันนะอาจารย์ ทันนะนั่งรถเมล์แล้วคนข้างหน้าผมก็สูบบุหรี่อ่ะ
อ่า ใช่ ใช่
อืม
ในในห้องประชุมสูบบุหรี่ได้
ครับ
นึกออกไหมครับ
อืม
ได้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
อืม
นั่นแปลว่าไอ้ที่เคยได้เสรีมากหน่อยเมื่อก่อนเนี้ย
อืม
มันก็เสรีน้อยไปแล้วนะ
ครับ
อืม
เมื่อก่อนโฆษณาเบียร์โฆษณาเหล้าได้ถูกไหมครับ
อืม
อืม
เมื่อก่อนจะซื้อเบียร์ซื้อเหล้าเวลาไหนก็ได้เมื่อก่อนเนี่ย
เออ
คุณพ่อคุณแม่ใช้เด็กๆวิ่งไปซื้อเบียร์ซื้อเหล้าก็ได้นะ
ใครก็ขายให้อืม
สมัยนี้ไม่ได้แล้วถูกไหมครับ
ครับ
นั่นแปลว่าไอ้เสรีที่มันเคยมีเนี่ย แม้ว่ามันจะมีบ้างหน่อยเดี๋ยวนี้มันก็มีน้อยลงแล้ว
อืม
แล้วมันจะถูกจำกัดไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับ
แล้วอันที่จริงเนี่ยนะครับมันมีคนที่ ใช้วิถีทางในการ หาช่องว่างอยู่ตลอดนะ
อืม
การโฆษณาแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ ถ้าท่านขายทั้งแอลกอฮอล์ขายทั้งที่ไม่เป็นแอลกอฮอล์เนี่ย
อืมก็เรียกนอน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดขายแอลกอฮอล์และขายน้ำดื่มเนี่ยครับ
เออ
ขวดน้ำดื่มต้องไม่ใช้สีเดียวกับแอลกอฮอล์
อืม
อ่า
ทำไมเบียร์ยี่ห้อหนึ่งซึ่งขวดเบียร์เป็นสีเขียว ทำน้ำดื่มเป็นสีเขียว
<laughs> ครับ
แล้ววันนี้เดี๋ยวนี้โฆษณาหนักข้อเข้าไปใหญ่เอาน้ำดื่มมาชนกันทำไมไม่มีใครจัดการอะไร
เออ
อืมอืม
นะ
นี่แหละ
เป็นโฆษณานอนแอลกอฮอล์เออโห
มันจะมีคน อ่ามันจะมีคนหาช่องว่างแบบนี้เสมอ
อืมอืม ครับ
คือต้องคิดอย่างนี้ครับว่ามนุษย์เนี่ยนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งผม
อืม
มันเหมือนน้ำตก มันจะตกลงที่ต่ำส่วนใหญ่
ครับ
อืม
มันเหมือนน้ำไหลมันจะไหลลงใต้เสมอ
อืม
อืม
ยกเว้นแต่ฝึกจิตดีบังคับตนเองให้ทำในสิ่งที่ควร
อืม
มันถึงจะไหลขึ้นที่สูงได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปล่อยปละเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของที่มันมีอันตรายสูง หรือมันเอาไปทำสิ่งที่ มันวิปริตผิดเพี้ยนได้มากมันต้องมีการควบคุมใกล้ชิด
อืม
จะให้ใช้ในทางใดไม่เป็นไรอย่างที่ผมบอกว่านันทนาการสันทนาการก็ได้ แต่ว่าบ้านอื่นเมืองอื่นไปดูนะครับเวลาเขาให้ใช้นันทนาการสันทนาการเนี่ยเขากำหนดเขตเขากำหนดพื้นที่
อืม ใช่เขาควบคุม
เขากำหนดวิธีการ
ครับ
แล้วคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องแม้กระทั่งคนขายเนี่ยเขาไม่ให้ขายแต่พืชตะพือแล้วครับ
อืม
ของบ้านเราเนี่ยนะเชื่อไหมไปลองซื้อดูเลย ซื้อเสร็จเขาแถมด้วย เฮ้ยน้องถ้าซื้อตัวนี้พี่แถมตัวนั้น
<laughs> อ่า
อ่ะ
อืมโปร
อ่าเอาไปลองเอา
คนเดินเข้าไปนะ
โมชั่นโปรโมชั่น
ไปลองเอาไปลองอืมอืม
อ่าบางคนนะลองเข้าไปดูดิแล้วไปถามไปบอกเขาว่าพี่มีกัญชานั้นกัญชานี้ไหมกัญชานู้นกัญชานั้นเป็นยังไงเฮ้ยน้อง
อืม
เพิ่งสูบครั้งแรกว่าเพิ่งสูบครั้งแรกเฮ้ยเพิ่งสูบครั้งแรกเอาสองตัวนี้ไปลองด้วยสองตัวนี้พี่แนะนำเลยนะเนี่ย
อืม
แบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามันมีการจำกัดปริมาณในการนำออกจากร้านในแต่ละวันเนี่ยนะครับ
ฮะ
สมมุติว่าจำกัดว่าวันเนี้ยขายได้ไม่เกินร้อย ไม่ว่าประเภทไหนคุณแจกแบบเนี้ยคุณเสร็จเลย
อืม
ขายหนึ่งแจกสองขายหนึ่งแจกหนึ่งเนี่ยขายสองแจกหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยหมดร้อยละคุณหมดสิทธิ์ขายละ มันก็จะไม่เกิด และไอ้อาการแบบเนี้ยแจกบ้างเอาไปให้เขาสูบฟรีบ้างอะไรเอาล่ะมันเป็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทยที่มีต่อกันนะ กับคนต่างชาติเราก็อาจจะทำแบบนี้แต่มันทำให้ปริมาณการสูบมันยิ่งมากขึ้น
อืม
แล้วมันทำให้คนที่เขาอาจจะอยากทดลองสักหนึ่งมวน
ครับ
เขาก็กลายเป็นสามมวนเลย
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่าไอ้มวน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 แล้วขายเนี่ย ไปดูกฎหมายสรรพสามิตสิไอ้พวกมวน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 แล้วขายเนี่ย มันต้องเสียภาษีสรรพสามิตนะ
อืม
ไอ้แบบไม่ได้มวนขายเนี่ยอาจจะไม่เป็นไรนะขายเป็นแบบเป็นไอ้ตัวกัญชา แล้วไปมวนเองนี่อาจจะไม่เป็นไรนะแต่มวนแล้วขายเนี่ยไปดูภาษีสรรพสามิตเนี่ยมันต้องเสียนะ
อืม อืม
และมีร้านไหนที่เสียบ้างไหม
อาจารย์ อาจารย์ มวนแล้วขายเนี่ยผมก็เห็นนะแต่บางทีพอขายเสร็จเขามวนให้ด้วยนะอันนี้เข้าขายสรรพสามิตไหมอาจารย์ขายแล้วมวนอ่ะ
แค่นี้ไงครับ มวนแล้วขายกับขายแล้วมวนมันก็คือกันนั่นแหละ
<laughs>
มันต้องขายแล้วให้เขาไปมวนเอง
เออ
เอาล่ะเข้าใจว่าอำนวยความสะดวกนะครับ แต่ว่าพอถึงเวลาที่เราต้องมาพิจารณาภายใต้กรอบกฎหมายเนี่ย
อืม
มันจะเกิดปัญหามันจะเกิดความลักลั่น มันจะกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมครับ คือเราไม่รู้แหละถ้าเกิดเราเทียบกันในภาวะการของการเสพติด ใน ฤทธิ์ที่มันออกต่อ สภาพประสาท
อืม
กัญชาน่าจะมีสูงกว่าบุหรี่ แต่เอาล่ะ ผลกระทบผลข้างเคียงในทางลบที่มันเกิดกับร่างกายเช่นเกิดกับปอดโดยตรง เกิดกับพวกหลอดลมนะครับ บุหรี่เนี่ยณขณะนี้อาจจะมีมากกว่ากัญชา ผมเข้าใจว่ามันยังไม่มีการศึกษามากพอ และผมคิดว่าอาจจะยังไม่มีใครสูบกัญชามากพอเท่ากับที่สูบบุหรี่ มันจึงไม่สามารถเทียบเคียงกันได้แบบที่ สามารถจะบอกได้ว่าเทียบเท่าหรือว่าสามารถที่จะอธิบายได้โดยหลักความสมมูลคือมันวางแล้วเนี่ยมันมีความสมดุลเช่นคนนี้สูบบุหรี่ตลอดทั้งชีวิตมา หนึ่งพันชั่วโมงสูบกัญชาตลอดทั้งชีวิตมา
อืม อืม
หนึ่งพัน ชั่วโมงเอามาเทียบกันเลยว่าปอดใครพังมากกว่ากันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมคิดว่ามันไม่มีมากพอที่จะทำการศึกษาแล้วก็ไม่ได้ขอให้มันมีมากพอจนกระทั่งถึงทำการศึกษาได้เพราะว่าถ้าสูบกัญชาเออกระเริกและมากมายขนาดบุหรี่นี่คงไม่ไหวแล้วล่ะคงตายกันแหละ เพราะมันออกฤทธิ์ต่อประสาทมากกว่าถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราดูเอาเทียบตรงนี้แค่เรื่องที่มันออกฤทธิ์ต่อประสาท มันก็ต้องแปลว่ากัญชาต้องควบคุมมากกว่าบุหรี่ ทีนี้ทุกวันนี้มันกลายเป็นว่าบุหรี่ควบคุมมากกว่ากัญชา
อืม
อันเนี้ยมันมันผิดฝาผิดตัวเพราะฉะนั้นการที่เขาเริ่มมาคิดกันเนี่ย ผมก็พูดตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่พรรคเพื่อไทยพูดนะ
อืม
อาจจะต้องขออภัยพรรคภูมิใจไทยแต่ว่าตั้งแต่ตอนที่พรรคภูมิใจไทยผลักดันเรื่องกัญชาเนี่ยผมพูดมาตลอดว่ากัญชาเสรีไม่ได้ แล้วผมก็ได้ยินคนจำนวนหนึ่งบอกว่าถ้ากัญชาไม่เป็นยาเสพติดเขาจะต้องผลักดันต้องทำทุกวิธีทางให้มันกลับไปเป็นยาเสพติดเพราะว่าไม่งั้นลูกหลานตายแน่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บรรดาสิ่งที่มันเสพติดได้ยิ่งเสพติดได้มากเท่าไหร่และออกฤทธิ์ต่อประสาทต่อจิตมากเท่าไหร่มันยิ่งต้องมีการควบคุมมากเท่านั้นครับ
อืม
ลองคิดอย่างนี้มอร์ฟีนเนี่ยเอาล่ะคราวนี้เรามาพูดเรื่องประโยชน์ มอร์ฟีนมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะครับ ระงับปวดผมเข้าใจว่ามาถึงทุกวันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรสู้มอร์ฟีนได้
อืม
แต่ไม่พอเวลาที่มันถึงกาลแล้ว ที่ว่ารักษาไม่ได้รักษายากละ มันจะต้องให้ผู้ตายไม่ว่าโทษไม่ใช่ผู้ตายโทษผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ค่อยๆไปอย่างสงบ นะครับ
เขาก็จะใช้มอร์ฟีนอืม
ค่อยๆ ช้าลงช้าลงแล้วก็ไม่ทรมานเขาจะใช้มอร์ฟีน
ครับ
เพราะฉะนั้นประโยชน์มันมหาศาลมากแต่มอร์ฟีนเป็นยาเสพติดนะครับ
อืมใช่ครับ
จะประเภทอะไรก็แล้วแต่และควบคุม ผมเข้าใจว่าโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลคนโรงพยาบาลสัตว์เกือบทั้งโลกเนี่ย สามารถซื้อหามอร์ฟีนมาใช้ได้หรือมีมอร์ฟีนอยู่ในคลังเก็บยาเสมอ แต่มอร์ฟีนยังเป็นยาเสพติดอยู่ประโยชน์มันมหาศาลมาช้านานแล้วนะครับ
อืม
อืม
กัญชาก็เหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ใช้ประโยชน์ ถ้าใช้ในทางการแพทย์ผมคิดว่าจะใช้แบบมอร์ฟีนก็ไม่มีปัญหาเลยเลย ถ้าจะใช้ในทางวิจัยในทางวิทยาศาสตร์หรือว่าจะใช้เพื่ออะไรที่มันเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ
อืม
ผมคิดว่าอันเนี้ยมันต้องใช้ได้สูงสุดอันเนี้ยมันต้องมี ถ้าจะใช้คำว่าเสรีก็บอกว่าเสรีในการใช้มากที่สุด ส่วนนันทนาการสันทนาการเนี่ยมันต้องมีข้อควบคุมค่อนข้างมาก ต้องมีการกำหนดเชิงพื้นที่ต้องมีการกำหนดเชิงเวลาต้องมีการกำหนดสถานที่ที่เป็นสถานที่ขายต้องมีการกำหนดคนที่ขายนะต้องมีการกำหนดจำนวนปริมาณขายต้องมีการกำหนดขนาดของการออกฤทธิ์ในแต่ละระดับของการขาย
อืม
เหมือนอย่างเหล้าอย่างเงี้ยครับเหล้าสี่สิบดีกรี เหล้ายี่สิบแปดดีกรีนะครับเบียร์อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยไวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้มันต้องมีข้อกำหนด
อืม
นะครับแล้วจริงๆเนี่ย มันเป็นวงการผมเข้าใจว่าเป็นวงการสุราทั่วโลกเลยนะ
อืม
เขาจะกำหนดเลยนะว่าวิสกี้จะต้องไม่เกินดีกรีเท่านั้น เบียร์จะต้องไม่เกิน ดีกรีเท่านี้ ไวน์จะต้องไม่เกินมันเป็นทั่วโลกนะที่เขากำหนด
อืม
กัญชาก็ควรจะทำแบบเดียวกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยน้องตัวนี้แรงมากเอาไปลองดูเอ้ยนี่สุดๆโหตัวนี้แบบเคลิ้มแบบโอ้ยเดินวิวเลยอ่ะให้แบบนี้
อืม อืม
อืมอืม
ไม่ได้สิ
อืม
แล้วผมยังไม่แน่ใจเลยว่ามีใครรู้ไหมว่าไอ้บรรดากัญชาทั้งหลายที่ทำกันมาแต่ละพันธุ์ไม่รู้กี่สายพันธุ์เนี่ยนะครับ
อืม
สายพันธุ์ไหนออกฤทธิ์แบบมากมายสายพันธุ์ไหนออกฤทธิ์แบบนิดหน่อย
อืม
อืม
ผมเชื่อว่าในทางการแพทย์หรือการวิจัยการนำไปใช้ในทางสาธารณสุขทางวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขารู้
อืม
ว่าอันไหนออกฤทธิ์มากอันไหนออกฤทธิ์น้อยแต่ผมว่านันทนาการสันทนาการนี่ไม่รู้หรอกครับ รู้แต่แค่ว่าเคยลองแล้วก็บอกต่อกันไปว่าเฮ้ยน้องโอ้โหอันนี้แบบเคลิ
อืม้รู้รู้กันในวงการ
มเดินบนสวรรค์เลยอ่ะ
อืม
อืม
อ่ะถูกไหมหรืออันนี้แบบเฮ้ยอันนี้จิ๊บจิ๊บน้องดูดมาบ่อยป่ะอย่าไปเล่นอันนี้ถ้าเล่นมาบ่อยนะเล่นอันนี้นี่ไม่ได้อะไรเลย
อืมอืม อืม อืม อืม
มันแบบมัน นิ่มอ่ะน้องดูปืดปืดหมดเปลืองเงินเปล่าเอาตัวนี้ไปอย่างเงี้ย
อืม
แต่เมื่อวานนะอาจารย์คุยกับทางคุณประสิทธิชัยหนูนวลเนี่ยแกบอกว่าจริงๆวัยรุ่นก็ไม่ได้คอยมาสูบแล้ววัยรุ่นไม่ชอบกัญชาเพราะมันไม่คึก
อ่าเป็นโรคเก่า
สูบแล้วมันมันซึมมันมันจะเอ่อเพราะฉะนั้นมีแต่คนแก่ๆนั่นแหละที่เคยสูบก็สูบไป
อืม อืม อืม
อืม เออ
มันก็ไม่ได้แปลว่าสมมุตินะครับมีแต่คนแก่ๆดื่มสุราแล้วทั่วโลกเขาจะไม่กำหนดดีกรีสุราท
เด็กมันจะไม่สูบ
อื
ั่วโลกเขาจะเลิกการควบคุมแล้วเมื่อไหร่
มอืม อืม
ประเทศไทยจะเลิกเมื่อไหร่ล่ะหรือถ้าเกิดบุหรี่วันหนึ่งมีแต่คนแก่ๆสูบแล้วเขาจะบอกว่าเออถ้างั้นแก่แก่ก็สูบกันในร้านอาหารได้ขึ้นเครื่องบินก็สูบแล้วกันแก่แล้วไหนๆก็ใกล้ตายแล้วมันไม่ใช่
อืม
อืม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 
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ควบคุมเพื่อคนแก่คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า
อืมอืม
อืม
ไม่ได้ควบคุมเพื่อคนแก่ไม่ได้ควบคุมเพื่อวัยรุ่น ควบคุมเพื่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของสังคมในการอยู่ร่วมกัน
อืม อืม
อืม
คือถ้าเข้าใจแบบนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้มีอะไรที่มีปัญหากับกัญชานะ
อืม
แต่เราต้องยอมรับร่วมกันว่าในโลกไม่มีอะไรเสรี
อืม
ผู้คนอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับเสรีมากเสรีน้อยเนี่ยมันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป
อืม
อะไรที่มันมีคุณนันๆเราก็ต้องหาวิธีใช้คุณนั้น
อืม
อะไรที่มันมีโทษมหันต์เราก็ต้องหาวิธีในการขจัดปัดเป่าโทษนั้น
อืม
ดังนั้นอย่างกัญชาเนี่ยนะครับส่วนคุณไม่เถียงกันเลย คุณจะเอาไปใช้แก้ความเจ็บปวดเอาไปใช้ช่วยในการรักษามะเร็งหรือว่าโรคอะไรต่างๆหรือเอาไปใช้ในลักษณะของการ ปรับพฤติกรรมบางประเภทนะครับหรือว่าช่วยในการทำให้ อาการบางอย่างมันผ่อนลงมันหายไปอันนี้ไม่เป็นไม่มีปัญหาใช้ไปเถอะแต่ว่ามันต้องมีการควบคุมการใช้
อืม อืม อืม
มันต้องมีลักษณะการใช้ที่มันมีข้อบ่งใช้แล้วข้อบ่งชี้แล้วก็มีวิธีการในการใช้อะไรพวกนี้
อืม
เอ๊ะอาจารย์
อันนี้ไม่เป็นไร
อาจารย์เจตฮะถามนิดหนึ่งเอ่อมันไม่มีอะไรเสรีอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะฮะทีนี้เอ่อการกลับไปเป็นยาเสพติดกับในสถานการณ์ปัจจุบันกับการออกกฎหมาย นะฮะเพื่อจะมาควบคุมแม้เราจะปลดล็อกมันออกจากยาเสพติดอาจารย์เจตว่าทางไหนมันจะ มันจะเหมาะกับสภาพณขนาดนี้มากกว่ากันเอากลับไปเลย
คือผมคิดว่า
หรือจะมีกฎหมายออกมาควบคุมไหนๆมันหลุดออกมาแล้ว
ไม่ตอนนี้เขาเขาจะฟังจากเอ่อคุณสมศักดิ์เนี่ยเขาจะไปแก้ไอ้ประกาศไง
นะฮะ
แล้วก็บอกว่าเป็นยาเสพติดระดับนั้นระดับนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
เออ
อ๋ออืมอืม
ครับใช่จริงๆมันต้องทำอย่างนี้คุณพระพงศ์ตามคำถามคุณพระพงศ์เนี่ยนะ
อืม ครับ
ต้องเอาไปเป็นยาเสพติดนะถูกต้องแล้วแต่ว่า
อืม
อ๋อ
มันจะต้องมีช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงเวลาเป็นคุณ
อืม
อืม
นะครับ grace period ที่บรรดาคนที่ทำไปแล้วแบบที่มันอาจจะเกินเบอร์
อืม ครับ
อันนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาเช่นสามเดือนหกเดือนที่ยังไม่เป็นความผิดอะไร
อืม อืม
ในสามเดือนหกเดือนนี้ค่อยๆผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลงอย่าไปเติมเพิ่ม
อืม
อืม
ไอ้ที่มีในสิ่งที่กฎหมายจะห้ามในหกเดือนข้างหน้าขอให้ผ่อนผ่อนผ่อนไปเรื่อยๆเพราะว่าหกเดือนข้างหน้าเนี่ยจะเข้มงวดละ
อืม
อืม
อืมอืม
อะไรแบบเนี้ย มันจะได้ทำให้คนที่เขา ทำไปแล้วมันมีเวลาในการหายใจหายคอมีเวลาในการปรับเปลี่ยนมีเวลาในการดำเนินการตามกฎหมาย
อืม อืมเขาเสียหายเขาเขาเสียหายเขาเดือด
มันต้องมีแน่นอนครับสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีอะไรไม่งั้นเขาจะเสียหายแต่ว่า
เขาเออ
ก็ไม่ใช่ว่าเป็นช่องว่างให้คนเหล่านี้สต็อกเพิ่มตอนนั้นนะ
<laughs>
สต็อกเพิ่มขายสต็อกเพิ่มขายมันต้องผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลง
อืม
อืม
นะเหมือนกับเราวิ่งมาแล้วเนี่ยเราเริ่มเราเห็นไฟเหลืองเนี่ย
อืม
เห็นไฟเหลืองเขาให้ผ่อนเพื่อจอดไม่ใช่ให้เหยียบเพื่อไป
อืม
เป็น
อืม
ซึ่งซึ่งความจริงเนี่ยถ้ามันในสภามันไม่มีปัญหากันตอนนั้นเนี่ยนะ
แบบนั้นอ่ะ
เออ
มันมันก็ออกมาแล้วเนอะ ว่ากฎระเบียบอะไรมันยังไงแล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบอืม
ถูกต้อง คือจริงๆแล้ว นี่แหละคุณรัชพลฝ่ายนิติบัญญัติ คุณอย่าเป็นนิติบัญญัติแต่ชื่อ
อืม
คุณอย่าเป็นสภาผู้แทนแต่ในนาม
อืม
อืม
คุณต้องมีความรู้มีความเข้าใจด้วยว่าเวลาพิจารณาอะไรที่จะให้ไปเป็นกฎหมาย
อืม
หรือเวลาที่จะปลดล็อกกฎหมายอะไรมันทำแบบไหนต้องมีความรู้
อืม
ต้องมีความเข้าใจ นะครับถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจถามผู้รู้
อืม
ถามผู้เข้าใจแล้วอย่าเอาเสียงเป็นหลัก อย่าคิดแต่จะหาเสียงอย่าคิดแต่จะเอาแค่ว่าให้เขามาลงคะแนนให้
อืม
อันนั้นเนี่ยมันเป็นผู้แทนที่ไร้ความรับผิดชอบ
อืม
แล้วเวลาที่พูดคุยกันในสภาหัดนึกคิดจริยธรรมและมารยาททางการเมืองด้วย
อืม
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 ไม่ใช่กูอยากขวางมึงเดี๋ยวมึงจะชนะกู กูไม่สนใจมึงกูคนละพวกกับมึงอะไรพวกเนี้ยมันทำให้วิปริตผิดเพี้ยนไปหมดแต่ถ้าเกิดคุณทำความเข้าใจให้มันถูกให้มันควร
อืม
คุณก็จะพบสภาพว่าอ๋อเอาอย่างนี้ต้องเริ่มแบบนี้อย่างที่บอกอะ
อืม
deregulate ค
อืม่อืมอืม
อยๆผ่อนปรนค่อยๆคลายข้อกำหนดค่อยๆคลายข้อห้าม
อืม
จากนั้นเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันยังเป็นยาเสพติดมาตลอด
ครับ
อืม
แต่ว่าพอไอ้ยาเสพติดก็ยาเสพติดสิก็เหมือนกับเทียบกับมอร์ฟีนนะครับก็ยาเสพติดก็ยาเสพติดแต่ก็ใช้ในทางการแพทย์ได้ใช้ทางสาธารณสุขใช้อะไรได้เนี่ย
อืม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 แต่ก็ใช้ได้ ครับ
มันมีกลไกของมันแล้วมันก็เดินหน้าไปได้แต่พอคุณแบบอยากซ่าไงเสรีไปเลย
อืม
ผมฟังพรรคภูมิใจไทยเขาก็เขาก็เถียงอยู่นะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เคยพูดว่าเสรีนะคนอื่นไปพูดเสรี
ครับ
อืม
อืม
มันก็ไม่รู้ละใครพูดแต่เอาเป็นว่า
แต่ตอนแต่ตอนนี้มันก็
ท้ายที่สุดคนเข้าใจว่าเสรี
เออแต่ตอนนี้ก็ถ้าไปดูท่าทีภูมิใจไทยก็เหมือนแบบอืมก็ก็ก็ทำไปแล้วดันไปได้แล้วเท่านี้แล้ว แล้วตอนนี้ไม่ได้ดูสาธารณสุขแล้วก็
เออ เออ
จะยังไงก็แล้วแต่
นะฮะจริงๆถ้าเลือกเข้ามามากกว่านี้อะนะฮะแล้วเขาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาดันต่ออีกนะอาจารย์
เออ
อืม
ก็อาจจะเหมือน
นะ
digital wallet ถูกไหมครับ
อ่าเออ
อืมอืม
คือมันเป็นแบบนี้ไงผมถึงได้บอกว่า
<laughs>
นักการเมืองเนี่ย มันต้องมีเรื่องสูงๆอยู่สามอย่างอย่างน้อย
อืม
มีมารยาททางการเมืองมีจริยธรรมทางการเมืองแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อประชาชนสูง
อืม
ถ้าท่านมีสามอย่างนี้ต่ำเนี่ยบ้านเมืองมีปัญหาแน่นอนครับ
อืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปนึกคิดเรื่องเหล่านี้ ไม่ใช่จะเอาแต่แค่ว่าพอฉันได้เสียงเนี่ยฉันทำหมดพอฉันไม่ได้เสียงช่างหัวมัน
อืม
อืม
อืมอืม
อันเนี้ยมันมัน ทำไม่ได้อะในฐานะเป็นผู้แทนประชาชนยิ่งในฐานะเป็นประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยนะคุณ
อืม
อืม
พัฒน์พงศ์คุณรัชพลผมก็ไม่ควรทำ
อืม
ครับ
นะ
นะฮะ
คือมันก็แปลก
แต่ยิ่งอาสาเป็นผู้แทนเขายิ่งไม่ควรทำเข้าไปใหญ่
อืมมันก็แปลกนะบ้านเราอยู่ๆโชว์ดราม่ากินข้าวพอเราบอกเฮ้ยมันไม่ถูกเลยว่ะเอาไปว่าว่าเราอะดราม่า
อืมนะฮะเขา ดราม่าอีก
เออถูกต้อง
นะ อืมอืมนะฮะ
อืม
แล้วไม่ใช่เรื่องมันจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะ
อืม
อืม
ครับ
เอามาพูดเรื่องจะไปขายประเทศแอฟริกาแอฟริกาอะไรเงี้ย
เออ
อืมอืมอืม
เฮ้ยเขาก็ต้องกินของดีไหมอย่าไปคิดว่าบ้านเมืองเขาเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเขาต้องกินของไม่ดี
เออเขาเขามีอะไรเขาก็กินเนี่ยมันคิดอย่างนั้นไม่ได้ถูกไหมอาจารย์อืม
เออมันมันพูดแบบนี้เนี่ยแล้วมันเสียความสัมพันธ์ถ้าเกิดสมมติเขาบอกว่ากูไม่ซื้อมึงแล้วกูจะไม่ซื้อมึงอีกเลยไม่ว่าข้าวดีข้าวไม่ดีอะไรจะไปซื้อเวียดนามอย่างเงี้ยถูกไหม
เออเออเออ
เออ โอ้โหร้องเลยอาจารย์อืม
เพราะมึงปากไม่ดีแค่นั้นอ่ะ อืมไม่ใช่ข้าวคุณไม่ดีนะแต่ปากมึงไม่ดีกูเลยไม่ซื้อข้าวมึงแค่นั้นอ่ะมันไอ้นี่มันเสียหายหนักนะ
อืมอืม นะฮะ นะฮะมันมีบางอย่างเน่าตามมาใช่ไหม
อืมอืม อืม
อ่าถูกต้องมันต้องระมัดระวังครับ
อืม
ครับ
ครับผม
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะพูดจะพูดตะ
อ่ะเวลา
ได้
พือก็ได้
หมด
ครับเวลาหมดครับอาจารย์เจตครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
พูดไปครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ